Now you are listening to the Thailanders Podcast Leads You to Success ให้ The Thailanders เป็นพลังใจนำคุณสู่ความสำเร็จนะครับ วันนี้เสนอตอน Pomodoro Technique เคล็ดลับบริหารเวลาพิชิตงานอย่างมีประสิทธิภาพ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งเวลา สิบโมงเช้าวันพุธกับ Leads You to Success Podcast ที่จะช่วยให้คุณรู้จักและเข้าใกล้การประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ทุกวันนี้หลายคนคงรู้สึกว่าเวลาของเรามีน้อยลง งานก็เยอะขึ้น แต่ทำงานเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จสักทีจริงไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศ นักเรียน นักศึกษา หรือแม้แต่ฟรีแลนซ์ หลายคนพบว่าการจดจ่อกับงานอย่างต่อเนื่องยากขึ้น และนี่คือที่มาของเทคนิคการบริหารเวลาที่เรียกว่า Pomodoro Technique ที่จะมาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ Pomodoro กันก่อนนะครับ คำนี้เป็นภาษาอิตาเลียน แปลว่ามะเขือเทศ และเป็นเทคนิคที่ถูกคิดค้นโดยฟรานเซสโก ซิลิโล นักธุรกิจชาวอิตาลีในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพราะนาฬิกาจับเวลาของเขามีลักษณะคล้ายมะเขือเทศ จึงเป็นที่มาของชื่อเทคนิคนี้ครับ หลักการง่ายๆของ Pomodoro ก็คือการตั้งเวลาทำงานเป็นช่วงสั้นๆนั่นเอง โดยแต่ละรอบจะมีการทำงาน ยี่สิบห้า นาที แล้วพัก ห้า นาที หลังจากนั้นทำซ้ำสี่รอบ ก่อนที่จะพักยาว สิบห้าถึงสามสิบ นาที สิ่งที่ทำให้ Pomodoro น่าสนใจและมีประสิทธิภาพก็คือ มันสอดคล้องกับการทำงานของสมองมนุษย์ สมองของเรามักจะมีสมาธิอย่างลึกซึ้งได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หลังจากนั้นประสิทธิภาพจะเริ่มลดลง การแบ่งงานออกเป็นช่วงสั้นๆ จะช่วยให้เรารักษาสมาธิและพลังในการทำงานได้มากขึ้นครับ เอาละครับ วิธีการใช้งาน Pomodoro ก็ง่ายมาก ผมจะอธิบายขั้นตอนให้ฟังนะครับ หนึ่ง เริ่มจากการกำหนดงานที่ต้องทำ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนก่อน แล้วเขียนมันลงไป สอง ตั้งนาฬิกาไว้ที่ ยี่สิบห้า นาที แล้วเริ่มทำงานไปเรื่อยๆ ไม่พูดคุยกับใคร ไม่เล่นโทรศัพท์ ไม่เช็คโซเชียล สาม เมื่อครบ ยี่สิบห้า นาที ให้พัก ห้า นาที ช่วงเวลานี้คุณสามารถทำอะไรก็ได้ เช่น เดินยืดเส้นยืดสาย ดื่มน้ำ หรือพักสายตา สี่ ทำซ้ำจนครบ สี่ รอบ แล้วพักยาว สิบห้าถึงสามสิบ นาที การพักครั้งนี้จะช่วยให้สมองของคุณฟื้นตัว และพร้อมสำหรับการทำงานรอบต่อไป แม้จะดูเหมือนว่าเราจะทำงานเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีต่อรอบ แต่เชื่อไหมครับว่าด้วยวิธีนี้ งานที่ยากหรือใช้เวลานานก็จะกลายเป็นงานที่ซอยย่อยได้ และทำให้คุณจัดการกับมันได้ดีกว่าเดิม และหากคุณทำอย่างต่อเนื่อง สมองของคุณจะสามารถปรับตัวและจดจ่อได้ดีขึ้นตามลำดับ แต่ที่จริงแล้ว Pomodoro ไม่ได้เป็นเทคนิคที่ต้องเป๊ะเสมอไปนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังอยู่ในช่วงที่งานกำลังไหลลื่นกำลังมี flow คุณสามารถทำต่อไปจนเสร็จได้แล้วค่อยพักทีหลัง แล้วทำไม Pomodoro Technique ถึงได้ผลล่ะ เหตุผลหลักๆก็คือมันช่วยลดความเหนื่อยล้าของสมอง ป้องกันภาวะ burnout ที่เกิดจากการทำงานต่อเนื่องนานๆโดยไม่พักเลย และที่สำคัญคือช่วยให้เรามีสมาธิกับงานได้มากขึ้น ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้งานเสร็จเร็วและมีประสิทธิภาพกว่าเดิม ข้อดีของ Pomodoro นั้นมีมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการมีสมาธิในการทำงานมากขึ้น งานเสร็จเร็วและผิดพลาดน้อยลง ลดความเสี่ยงในการเกิดออฟฟิศซินโดรม เพราะคุณจะได้ลุกออกจากโต๊ะทำงานเป็นระยะระยะ ป้องกันการ burnout เพราะการพักสั้นๆ แต่บ่อยๆ จะช่วยให้สมองคุณสดชื่นขึ้น ดังนั้น Pomodoro Technique จึงถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายแต่ทรงพลังในการจัดการเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานครับ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานในออฟฟิศหรือที่บ้าน คุณจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนแน่นอน และอย่าลืมครับว่าหนทางสู่ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำงานนานๆ แต่ขึ้นอยู่กับการทำงานอย่างชาญฉลาดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม The Thailanders เพื่อความสุขและความสำเร็จของคุณ แล้วพบกันใหม่ทุกวันพุธและวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้า สวัสดีครับ